สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด channel คือเก่าคือเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับผม โอ้ยบอกแค่ไหนเศร้าเป็นหวัดอยู่พี่น้องครับผมแต่ไม่ใช่โควิดนะเป็นแค่ภูมิแพ้ปกติธรรมดาธรรมดานะครับ อ่าได้รับแจ้งข่าวจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมื่อเช้านะครับผมไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะเดินมาถามดูว่ามีเรื่องอะไรเห็นได้ยินแต่ว่าอะไรเลี้ยงเลี้ยงอะไรนี่แหละ เห็นว่าอีหยังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอีหยังสิเลี้ยงผู้ใดอะไรยังไงผู้ใดอันเลี้ยงอีหยัง ฮัลโหลฮัลโหลก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่เพชรรูปหล่อวันนี้เปิดปกติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดปกติเนาะ
ไม่ ไม่ปกติครับ
บอกวันนี้ไม่ปิดปกติวันนี้ปิด
ปิดบ่
เป็ดยังไม่มา
อ้าว
รอเป็ดเดี๋ยวครับ
รอเป็ดพรุ่งนี้
รอเป็ดพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีรถลงไปเอาเป็ดต้องรอเป็ด
อ้าว
แล้วบูมก็ไม่อยู่ด้วยพรุ่งนี้จะลงไปเอาเป็ดยังไงวะเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
เอา
เขานัดเจอเต่างอยไงแมคโครอ่ะเขาไม่ให้เข้าไปนู่น
อ๋อแต่ว่าวันนี้มีออเดอร์ไหมนี่
มันเลย
มีแต่มีของอยู่แค่ทำออเดอร์
มีครับมี
มีของอยู่แต่ว่าทำออเดอร์
ใช่
โอ
มีของพ้อแค่ทำออเดอร์แค่นั้น
ทำออเดอร์ส่ง
โอ้ สาเหตุที่ปิดเพราะว่ารอเป็ดใช่ไหม
รอเป็ด
แล้วอีกอย่างไม่มีรถขึ้นไปเอาอยู่ที่สกล
ใช่ ไม่มีรถขึ้นไปเอาที่สกล
ก็ไม่ให้ข้ามเขตเข้าสกล
ก็ไม่
เขาไม่ให้ข้ามเขตเข้าสกลนครโอ้น่าเห็นบอ
ใช่ ให้ลงมาแค่เต่างอยได้
ไม่ถึงระหว่างรอยต่อสกลกับเต่างอย
เขาไม่ให้คนเต่างอยออกไปสกลแล้วไม่ให้คนแต่
สกลเข้ามา
คนสกลเข้ามาเต่างอยแต่เราอยู่เราอยู่ได้เราเราไปได้เพราะมันเขตเดียวกันใช่ไหม
เออ
แต่เราจะออกไปอะไม่ได้
ออกไปไม่ได้แล้ว
ใช่
นั่น โอ้อะไรใครฝากอะไรมาให้บูมนะ
ที่ช่องข่าวติดหนึบ
ตีหนีบข่าวดังโอ้ย
โอ้โอ้
นี่ยังนี่
เสาเสาติดหนึบข่าวดังฝากก๋วยเตี๋ยวให้บูมสองถ้วย
อ๋อ อ๋อ
จะกินข้าวก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้พี่ติดหนึบข่าวดัง
พี่ยุทธใช่ไหมครับโอ้ขอบพระคุณพี่ยุทธมากๆเลยนะครับผม
พี่ยุทธพี่ยุทธ ใช่ใช่พี่ยุทธพี่ยุทธ
ถามปั่นบ่รู้ได้เลยพี่ยุทธใช่ไหมครับผมนะ
ได้ว้าวแล้วรู้อยู่ใช่ไหม
รู้อยู่รู้อยู่นะครับ ชวนความจำก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม
อ่ะก็งั้นบูมก็จะเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวไปสองถ้วยเด้อ
เออได้วันนี้เนาะวันนี้แล้วพรุ่งนี้
อืม วันไหนวันไหนดีวะ
พรุ่งนี้กลับบ้านบอก
ทำใส่ถุงได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่ถุงให้บูมสองถุงผมบูมจะเอาไปฝาก
ผักยาย
ฝากยาย
โอเคได้ได้เดี๋ยวกลับมาเอาไปตรงมอยกัน ไปหาโควิดกัน
ฮะ
ไปหาโควิด
โอ้ยบอแล้วไปสิไปหาโควิดเนาะโอ้ย
<laughs> ไปหาโควิดชีวิตดีดี
ดีดีเนาะ อืมเอาสรุปว่าวันนี้ปิดเนาะ
ปิดปิดจับ
นะครับก็แจ้งข่าวด้วยนะครับสาเหตุที่ปิดวันนี้ปิดเพราะว่า อ่า ไม่มีเป็ดแล้วก็รอเครื่องตุ๋นอะไรหลายๆอย่างอยู่ในอ่าห้างสกลนครนะครับผมต้องรอให้เขาเอามาส่งเขารับปากว่าพรุ่งนี้ชัวร์ไหม
ชัวร์
โอเค
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอของมาก่อนค่อยถึง
อย่าเพิ่ง
เออรอของมาก่อนสรุปว่าตอนนี้เอาพูดง่ายๆว่าพูดคร่าวๆว่าตอนนี้ก็ปิด ปิดไปก่อนหยุดก่อน
ถ้าของสดมาถึงจะรับปากได้ครับว่า
ถ้าของสด ของสด
จะมาถึงกี่โมง
อืมคือคือถ้ามาถึงตอนไหนก็ทำตอนนั้น
ครับ
ใช่ใช่
ถ้ามาถ้ามาถึงพรุ่งนี้เย็นก็ทำพรุ่งนี้เย็น
ครับ
ก็ไม่ต้องขาย
ใช่
<laughs> โอ้ยดีดีดอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับสักก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ